สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ zoomerx นะครับเพิ่งออกเมื่อวานเนาะ รุ่นคอมไบเบรกราคา 54,000 บาทเนาะ ไมล์รถอยู่ที่ 181 กิโลเนาะเพิ่งออกเมื่อวานเลย ป้ายยังไม่ได้นะครับใหม่เลยมาติดที่ร้านนะครับลูกค้าติดเอง ตามที่โจรขโมยกันเขาจะใช้เหล็กแหลมนะครับ เหล็กแหลมแทงที่รูกุญแจบิดรูกุญแจเลยพังดังนั้นพวกผู้ผลิตเลยทำที่ปิดรูกุญแจแม่เหล็กไว้นะครับเพื่อป้องกันกุญแจผีแทง แต่ตรงนี้โจรก็ไม่เหล็กไปเองถึงปิดมาโจรก็ไม่เหล็กมันฝังลูกกุญแจมันเปิดได้หมดแล้วครับนี่ขโมยได้หมดแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์การขโมยผมให้ดูนะครับกดล็อก2ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊กกด2ครั้งปุ๊บใครโดนรถ จะไม่ร้องนะครับการขโมยผมจะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะการขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องละของผมจะไม่ร้องฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องมันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บบิดเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทมือให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะบิดบิดปุ๊บบิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุด ต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ รีโมทเรากันน้ำนะขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะ อันนี้ขี่รีโมทของเรากันน้ำ เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนี้2ครั้งนะครับตึ๊กตึ๊กเปิดกุญแจรถเลย สตาร์ทพี่บีบให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวต้องบีบคลัตช์นะรุ่นนี้เป็นรุ่นคอยเบรก รถติดเลย ถ้าจะดับเครื่อง กดปุ่มปลดล็อกดับนะครับ ถ้าสมมุติมีโจรนะครับใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บบิด พี่สตาร์ทหน่อย เราลืมล็อกรถ เราลืมล็อกรถนะครับมันขโมยรถเราไปเราเห็นพอดีนะครับระยะ100 เมตรเอ้ยมันขโมยรถเราไปให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถจะดับเลยนะครับเราก็ตามไปเอารถมาเดี๋ยวผมกดให้ดู โอเคก็ขโมยราคา 1,200 นะครับรับกันให้1 ปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับเบอร์โทรผม 0909536466 นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับอันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 55 นะครับไมล์รถ181 กิโลนะครับติดไปอีกคันครับขอบคุณครับ